ค่ะทางด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะคะ แจงเหตุลอบยิงสองสามีภรรยาในพื้นที่ของอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ ยืนยันเจ้าหน้าที่รัฐนะคะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหลังพบข่าวบิดเบือน ส่วนความคืบหน้าคดีค่ะ เร่งสอบสวนติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุ ความคืบหน้าจากกรณีเหตุคนร้ายลอบยิงนายบือราเฮงซีละลูอายุ สี่สิบเจ็ด ปี และนางสาวซีตีมาลีแย อับดุลเลาะห์อายุ สี่สิบหก ปี สองสามีภรรยาเสียชีวิตบริเวณบ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ที่ สอง ตำบลจะกัว อำเภอรามัน จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที โดยเหตุเกิดขณะที่นายบือราเฮงกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน และนางสาวซีตีมาลีแยนะคะกำลังอาบน้ำอยู่ข้างบ้าน ภายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน พบปลอกกระสุนปืนคาบิน ขนาด ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิเมตรนะคะ ที่คนร้ายค่ะได้ใช้ก่อเหตุจำนวน หนึ่ง ปลอก และเศษกระสุนจำนวน หนึ่ง ชิ้น พันเอกเกียรติศักดิ์ นีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ระบุว่าสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าว แรงจูงใจในการก่อเหตุ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้ตั้งปมขัดแย้งเรื่องส่วนตัว แต่ยังไม่ตัดประเด็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเร่งสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน รวมทั้งพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ และจากกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจในครั้งนี้ มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะภายหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นค่ะก็มีกระแสข่าวทางสื่อโซเชียลพยายามบิดเบือนโยนความผิดว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐทางนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่ได้เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างแน่นอนหากพบว่าบุคคลใดเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายก็สามารถนำในส่วนของกฎหมายมาบังคับใช้กับบุคคลนั้นๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมให้การยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าจะนำตัวผู้กระทำผิดมารับโทษตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด